สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอการทำนายฝัน ถึงการเห็นเงินเหรียญหรือได้จับเงินเหรียญ การฝันนี้เป็นลางบ่งบอกว่าท่านกำลังจะมีปัญหาอุปสรรค แม้จะไม่ใหญ่โตนัก แต่ก็สร้างความกังวลใจให้กับตัวท่านได้ ซึ่งก็อาจจะเกิดจากการที่ท่านมีภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้น หมุนเงินไม่ทัน หรือว่ามีปัญหาอุปสรรคในด้านการทำงาน แต่ถ้าท่านตั้งสติตรึกตรองหาวิธีการแก้ไขต่างๆ ท่านก็จะผ่านพ้นไปได้ ในด้านโชคลาภก็พอมีเข้ามาให้เป็นกำลังใจบ้าง แต่ก็ไม่มากนัก
โชคลาภเกิดความเกี่ยวข้อง
การแก้เคล็ด เสริมดวง เสริมโชค ให้กับการฝันเห็นเงินเหรียญ ท่านควรหาโอกาสไปร่วมบุญที่วัดใกล้บ้าน ถวายปัจจัย ถวายแสงสว่าง และในการถวายปัจจัยนั้นก็ควรมีเงินเหรียญใส่ไปร่วมด้วย และอุทิศบุญกุศลให้กับเทพยดาที่ปกปักรักษาศาสนสถานนั้นๆ และให้ท่านโปรดช่วยคุ้มครองเปิดดวงชะตาให้ท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี สำหรับเลขมงคลที่ถอดรหัสได้จากการฝันเห็นเงินเหรียญก็จะมีเลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขเจ็ด และเลขแปด ซึ่งก็สุดแล้วแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใด การทำนายความฝันเห็นเงินเหรียญนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายฝันในสิ่งอื่นๆ ตลอดจนการแนะนำพระคาถาสำหรับท่องสวดเสริมดวงชะตา เพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ